อู้หูเยอะอยู่นะ ตัวใหญ่เยอะอยู่นะเลือด15,000โอ้โหดูดิบอสเลือด70,000ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยบอสกี่ตัววะนี่เฮ้ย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 ไม่เราจะรอดหรือเปล่า อู้ โหเยอะจัด สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map อะไรวะ Toilet Tower Defense ผมทักไปบอก FC นะบอกให้เขามาแบกผมหน่อยเว้ย ที่แรกอะผมจะพาเขาเล่นด่านที่ยากที่สุดนะก็คือ Nightmare ใช่ไหม เขาบอกว่าไม่ไหวพี่มันไม่ไหว <laughs> มันไม่ไหวพี่เอาเท่านี้พอพี่เขาบอกเมื่อวานผมพาเล่นระดับ Easy ใช่ไหมวันนี้ผมจะพาเล่นระดับ Hard นะซึ่งน้องเขามีตัวโหดนะทั้งสองคน ประมาณนั้นคือผมมีตัวกากมีตัวแค่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นผมก็เพิ่งได้ทีวีมาดูดิตัวละครแต่ละตัวเขาโอ้ไม่นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอาตัวส้วมนี้แล้วกันตัวละ150ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษมันนี่เห็นไหมมันจะชนอะไรแบบนั้น เราต้องเล่นบานนะเว้ยพวกแก <laughs> ให้เด็กมาแบกนะท่านผู้ชมเด็กแบกคนแก่นะToilet Tower Defense ผมมีแต่ตัวกาก พี่มีแต่ตัวกากๆนะไอ้น้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรด Speakerman ตัวนี้ไปแล้วกันนะผู้ชม เดี๋ยวรอตังค์250ก่อนเราเน้นอัปเกรดนะ ไม่เน้นซื้อเยอะ <laughs> ไม่เป็นไรพี่แบกไว้อยู่แล้วนี่เป็นไงแบกไว้อยู่แล้วท่านผู้ชมฟังไว้นะอ่านข้อความนี้ไว้นะแล้วรอดูตอนจบคลิปมันจะเป็นยังไงกัน <laughs> เอ้ยตัวนี้น้องเขามีตัวนี้ด้วย ตัวอะไรวะโคตรเท่เลยไม่รู้อ่ะผมจะติดตั้งตัวนี้อยู่นี่นะ เอาไว้นี่ แล้วก็อัปเกรดขึ้นไปเฮ้ยยังอัพไม่ได้เลยวะถ้าติดตั้งไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าพวกส้วมมันจะมาด้านนี้ไปมันอยู่ด้านนี้เราก็ตีได้มันอยู่ด้านนี้เราก็ตีได้นะถ้าเรามีตัวแบบระยะไกลประมาณนั้นมันจะตีได้รอบทิศเลย ตอนนี้ wave ที่4นะท่านผู้ชมระดับ hard ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอยากเล่นระดับสุดท้ายว่ะที่แรกผมจะพาน้องเขาลัดขั้นตอนเลยน้องเขาบอกไม่ไหวโอเคผมก็มาระดับ hard ก็ได้ เพราะว่า EP ที่แล้วเราก็เล่น easy กันใช่ไหม กล้องตัวนี้มันเท่ว่ะท่านผู้ชมเว้ย ทำไมรู้สึกว่าผมชิลจังว่าผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ ผมจะติดตั้งอะไรดีวะผมเอา TV Man ไว้นี่ดีป่ะ TV Man มาส่องไง ส่องระยะไกลที่ผมเปิดได้มาเมื่อวาน TV Man จะอัปเกรดไปขั้นที่2ก็ น่าจะใช้200อุ้ยยังไม่ได้ออกเลยดูดิไม่รอดกันแล้วเป็นไงล่ะพี่มันโหดไอ้น้องตอนนี้ตังผมมีอยู่300ผมจะใส่ตัวนี้เวล3น่าจะรอ500ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะผ่านไปแล้วนั่น อย่าประมาทเชียวล่ะ พวกแกอย่าประมาท เฮ้ยโอเคผมจะอัปเกรดตัวนี้ damage จะเพิ่มเป็น300นะตัวนี้บอกเลยโคตรแรงนะตีได้แบบรอบทิศอย่างชอบเลย ตอนนี้ตังก็170โอ้โหน้องเขาจัดเรียงกันแบบนี้เลยเหรอกะจะไม่ให้ส้วมเดินผ่านได้เลยใช่ปะ <laughs> โหดจัดบอกเลย ไหนว่าเอาตัวทีเด็ดพวกนายออกมาดิ มาท่านผู้ชมเราตอนนี้สถานการณ์กำลังสบายๆนะเวฟที่7หรือเปล่าวะ รู้สึกว่าเขาชิลมากมีผมวิ่งรอบ map เฮ้ยเดี๋ยวอัปเกรดเป็นสีแดงเหรอเวล2ถ้าเวล1จะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่าตัวเนี้ย เอ้ยดูดีทำไมน้องเขาโหดจังอะกด skip wave ไปเลย <laughs> wave ที่8นี่เป็นไงตัวส้วมตัวนี้โหดนะท่านผู้ชมดูดีดูดีมันใส่เอาใส่เอาเลย ทำไมพวกแกชิวกันยังวะไอ้ตัวนี้ตังผมมี800แล้วท่านผู้ชม ผมจะเอาตัวนี้มาตั้งนี่อีกแล้วกัน แล้วอัพเป็นเวล3ไปเลยเอาอัพไม่ได้เงินไม่พอรู้แต่ตัวนี้โหดนะท่านผู้ชม พวกนินจาคาเมล่านี่ ทำไมน้องเขาสุดยอดจังวะ ว่าแต่พี่อัดคลิปหรือเปล่า อัดดิไอ้น้องพี่จะลงให้โลกรู้ไปเลย <laughs> ว่าให้เด็กแบกคนแก่ <laughs> ต้องผ่าน <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมดูดิแบบ damage รุนแรงมากท่านผู้ชมโคตรแรงเลยนะเว้ย โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห damage แรงจัด ตอนนี้ตังผม 2,000 แล้วนะแต่น้องเขาอะไรเนี่ยเอาแต่ตัวนี้มาใส่ผมเอาตัวนี้มากองไว้ตรงนี้แล้วกันเอามากองไว้ นี่กะจะไม่ให้เดินเลยใช่ไหมท่านผู้ชม <laughs> ไม่ให้เดิน นี่เอาตัวนี้มายืนไว้ นี่อัปเกรดไป นี่เราเอา TV Man มาส่องระยะประชิด นี่ TV Man อัปเกรดไป นี่เวล3 TV Man จะอัพได้4เวลนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า TV Man ตอนนี้ โอ้โหดูดิเงินก็ไหลขึ้นรัวๆเลยนะเฮ้ยตัวนี้มันตีไกลขนาดนั้นเลยนินจาคาเมล่าแบบตีไกลมากโอ้โหดูมอนแบบเยอะเลยท่านผู้ชมโอ้มาแล้วอ้าว ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไปหมดเลยล่ะกด skip wave ไปเลยน้องโอ้โหโอ้โหดูดิดูดิ <laughs> แทบจะไม่ได้ขยับเลยบอกเลยท่านผู้ชม บอกเลยตัวนี้ไม่ได้ทำงานเงางอยอยู่นี่คาสปิเกอร์แมนแต่จะอัปเกรดไว้เผื่อนะท่านผู้ชมเผื่อมันแบบเกิดเหตุไม่ร้ายไม่ดีไงเผื่อมันหลุดรอดไปได้โหแต่ถ้าหลุดรอดตรงนี้ได้ก็น่าจะสุดยอดมากเลยท่านผู้ชมว่าปะ ไม่เอาดีกว่าตัวนี้เอาแต่ตัวนี้ดีกว่าผมชอบตัวนี้จะ damage แรงมากเลยนะคาสปิเกอร์แมนนี่ อัปเกรดไปเลยเอาแบบตันๆไปเลย อัปเกรด TV Man ตัวนี้เป็นเวล4ก่อนท่านผู้ชม เห็นไหม TV Man ตัวนี้ก็จะเอาเวล4นะเวล4อัพดีเงินไม่พอพอละพอละอัพไป เอ้ยกด skip wave ไปเลยเราโหด <laughs> ขี้โมแป๊บหนึ่งโอ้โหตอนนี้แบบสถานการณ์แบบโอ้โหกองอยู่นี่เต็มเลยท่านผู้ชมบอกเลย มาไม่ถึงตรงนี้อ่ะไม่ถึงตรงเนี้ยที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย ดูดิแต่ละคนทำงาน แต่ไม่แน่นะ wave ไกลๆอาจจะโดนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมโอ้ my god สุดยอดมากเลยโอ้โห ผมจะติดตั้งไว้นี่ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะถึงตรงนี้หรือเปล่าแต่ก็อัปเกรดไป แต่โหดจัดมันจำกัดการตั้งหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมใช่ไหมเวลาเล่นไปมันจะ จำกัดการตั้งตัวละครเมื่อวานโหดูดิยังไม่ได้ออกมาเลยพี่สปิเกอร์แมนนั่งส้วมผมใส่เอาใส่เอาอยู่ท่านผู้ชมอูมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วโอ้โหไม่รอดบอกแรงจัด TV Man มันจะเป็นตัวที่มีความสามารถส่องเอานะท่านผู้ชมนี่มันจะส่อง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  ระยะใกล้ประมาณนั้นจะส่องเรื่อยๆโอ้โหดูดิเกิดแทบไม่ทัน เอ้ยทำไมพวกแกโหดจังวะอู้มาแล้วบอส toilet มาท่านผู้ชมบอส toilet มา อย่าประมาทเชียวนะ เดี๋ยวเอาส้วมมาตั้งสักอันได้ปะเฮ้ยบอสมาบอสมา บอสมาอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด ตั้งแล้วก็อัปเกรดเฮ้ยบอสยังไม่รอดอ่ะ wave ที่16แล้วท่านผู้ชมว่ะ oh my god ทำไมโหดจังเลย ทำไมพวกแกโหดจังเลยเฮ้ยมันยังไม่ออกมาเลยนะท่านผู้ชม <laughs> กาไม่ให้คลิปเดินเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ให้พี่ส้วม noob เราเดินเลย จะเอาอย่างเดียวเลยโอ้ ดูตะตั้งตรงนี้เต็มเลยนะท่านผู้ชม เอ้ยมันยังไม่มีตัวไหนมาชนตึกเราได้เลยนี่เขามีตั้งไว้คู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม <laughs> ตั้งไว้รอกด skip wave ไปเลยเรามันโหดอยู่แล้วจะกลัวอะไร TV Man ตัวนี้ยังไม่ได้ทำงาน TV Man ยังไม่ได้ทำงานเลยสักตัวเลยท่านผู้ชมดูดิ มันออกมาเต็มเลยนะโอ้โหทำไมจะโหดขนาดนั้นวะคืออันนี้เป็นฝูงแบบมันเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเลยอะไรจะโหดขนาดนั้นโอ้โหดูดิขนาดตัวใหญ่มาแล้วนี่เดี๋ยวรอดูบอสมาหรือเปล่าอุ้ยบอสมาเรียบร้อยบอส เดินแค่เนี้ย ตรงเนี้ย ดูดิไอ้พวกเองทำหน้าที่สุดยอดมากเลยว่ะ ฉันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยดูดิ <laughs> จะโหดเกินไปละอุ้ยบอสมาท่านผู้ชมบอสมา บอส wave ที่20มากี่ตัววะมา 3-4 ตัว ดูดิดูดิ โอ้โอ้ ไอผมเอาตัวปืนมายิงเล่นได้ป่าวะ เอามาเสริมยิงเล่นเงี้ย ปัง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  <laughs> ตอนนี้ wave ที่26แล้วท่านผู้ชมโหบอสมาแล้วท่านผู้ชมบอส wave 26มาแล้ว บอสมาแบบหลายตัวมากโอ้ไม่โอ้โคตรโหดเลยท่านผู้ชมดูดิตอนนี้ผมแทบจะไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะ เพราะซื้อไม่ได้หรือเปล่าวะตั้งตอนนี้ยังตั้งได้ปะไม่แล้วแต่ผมน่าจะอัปเกรดทุกตัวแล้วนะเฮ้ยมีตัวนี้มาถึงนี่ว่ะเฮ้ยมันมีตัวมาถึงนี้แล้วเหรอ ถ้าที่ผมดู wave ที่ผ่านมาไม่มีใครมาถึงนี่เลยนะท่านผู้ชม มีแต่อยู่ตรงนี้ <laughs> แนวไหนวะเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมาเลย โอเคกด skip wave ไปเลยไม่ต้องกลัวแล้วมันโหด มาท่านผู้ชมตอนนี้ wave ที่29ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ <laughs> แก๊งรังแกส้วมดูดิยังออกมายังไม่ทันไหนเลยอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรอดู wave สุดท้ายเว้ยมันจะเป็นยังไงวะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดกว่าเดิมหรือเปล่าตอนนี้ผมน่าจะอัปเกรดตัวของผมทุกตัวแล้วมั้ง <laughs> ตอนนี้มือปืนผมนี่ยืนเซ็งอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้ FC ผมน่าจะยืนแบบสบายๆชิวๆแล้วนะท่านผู้ชม ผมตื่นเต้นมากกด skip wave ไปเลย wave สุดท้ายแล้ว wave ที่30น้องเขาบอกฉันเชื่อเขาหวังว่ามันจะมี30 wave เล่นด่านนี้จะได้เงิน200หรือเปล่า แล้วเราก็จะไปเปิดแพ็กกันต่อว่าเราจะได้ตัวอะไร โอ้ my god แต่โชคดีเมื่อวานผมได้ TV Man เว้ยมัน อู้ดูดิดูดิอู้มาต่อมา wave สุดท้ายนะผู้ชม wave สุดท้ายไม่ได้เดินบอกเลยชิวๆ ไม่ได้เดินหูเยอะอยู่นะตัวใหญ่เยอะอยู่นะเลือด 15,000โอ้โหดูดิบอสเลือด 70,000ดูดิเฮ้ยบอสกี่ตัววะนี่เฮ้ยบอสยังเยอะเลยโอ้ไม่จะรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชมไม่ ฉันจะรอดหรือเปล่าบอสเยอะจัด อู้ เฮ้ยมันผ่านไปได้ท่านผู้ชม ไม่เราจะรอดหรือเปล่า อู้ โหเยอะจัดเขาบอกน้องเขาบอกต้องชนะและโอ้ไม่เฮ้ยเยอะจัดเยอะจัดท่านผู้ชม ว่าแต่ตัวพวกนี้มันตีไกลขนาดนั้นเลยนะ เฮ้ยเยอะจริงเยอะจริงท่านผู้ชมเยอะจริง อู้ ตอนนี้เราตั้งอะไรไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม เราได้แต่ภาวนาอย่าให้มันรอดไปได้ โอ้ my god wave ที่สุดท้าย wave 30อู้เฮ้ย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 มันรอดมันรอดเฮ้ย เฮ้ยไม่ เฮ้ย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 แต่มันจะอ้อมมาอีกนะท่านผู้ชมนะมันจะโดนทางนี้ ยิงอยู่ท่านผู้ชมโอ้โหบอสมันรอดโอ้แต่ตัวพวกนี้ยิงไกลไปท่านผู้ชม ตอดไปเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆลูกพ่อไม่ ไม่ ไม่ผมกลัวจังเลยไอ้พวกสามตัวนั้นมันมาแล้วท่านผู้ชมอย่าหลุดไปนะเว้ย สถานการณ์ตอนนี้กำลังตึงๆเลยที่แรกบอกมันไม่โหดนะท่านผู้ชมเว็บสุดท้าย เราจะเคลื่อนย้ายมาเลยป่ะ เดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้าย มาไว้เอาตัวนี้มาไว้ทางนี้ ประมาณนั้น3ตัวเลย กันบอสกันบอสท่านผู้ชม แล้วก็อัปเกรด เผื่อบอสมันหลุดไปได้ไงทำไง นี่เผื่อ3ตัวนี้หลุดไปได้ ผมตั้งอีกตัวหนึ่งป่าวะ ไม่ได้นะมันเต็มละ เดี๋ยวผมขอขายออกแล้วกัน เพราะว่าน่าจะไม่มีส้วมมาแล้วท่านผู้ชม เราขายแล้วก็มาตั้งพวกนี้ไว้เอามาตั้งไว้โซนนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่มีออกมาละ ประมาณนั้น อันนี้ขายไปแล้วก็เอามาตั้งไว้นี่แล้วก็อัปเกรดเป็นเวล3แล้วต้องขายนะเพราะว่ามันจำกัดการตั้งเว้ย เห็นไหมบอสมันหลุดมาอีกแล้วท่านผู้ชมไม่ wave สุดท้ายเรา ยังไม่โดนบุกเมืองเลยนะ <laughs> เมืองเรายังรอดอยู่ โชคดีมาก เฮ้ยแต่มันกำลังจะมานะท่านผู้ชมดูดิ แกไม่มีสิทธิ์มาแกหยุดเดี๋ยวนี้แต่เลือดมันลดเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องเขามีตัวนี้ตัวนี้มีความสามารถยิงโคตรไกลเนี่ย นี่เห็นไหมตัวเนี่ยผมก็ชอบอยากได้วะไม่รู้มันมีให้เปิดได้หรือเปล่า คาเมล่าอูท่านผู้ชมดูดิ แต่หวังว่าน่าจะไม่รอดนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขายตัวนี้ก่อนแล้วก็เอาตัวนี้มาตั้ง นี่ดีกว่าแล้วก็ใส่ไปเลยเวล3เอ้าท่านผู้ชมเรารอดแล้วเย่เราผ่านระดับ hard แล้ว <laughs> ผมได้เงิน280เลยเหรอยิดเคมาดิเอ้ยท่านผู้ชมเราผ่านแล้ว แล้วเราก็ warp มันนี่เฮ้ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาเปิดแพ็คก่อนเว้ยสัก3อันนะอันแรกเป็นโอ้โหมาอีกแล้วนี่ไงผมเปิดได้แต่อะไรแบบเนี้ย เปิดอีก ป๊าบ โอ้โห ดูกระเป๋าผมนะท่านผู้ชมไม่มีตัวอะไรเลยนะมีแค่นี้นะทีวีแมนนะที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมได้มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะก็ขอบคุณน้องเขามากที่มาแบกผมทั้งสองคนเลยนะ <laughs> น้องนาธานกับน้องน็อตโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็ผ่านด่าน hard ได้แล้วเว้ย ไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไป